แม่บ้านอาหารสุขภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรซุปฟักทองแบบง่ายๆ แต่อร่อยมาฝากค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีฟักทองหั่นชิ้นเล็กนะคะ ปริมาณกะเอาได้เลยนะ กระเทียมสักสองกลีบ มันฝรั่งครึ่งลูกค่ะ หั่นเป็นชิ้น แล้วก็หอมหัวใหญ่อีกครึ่งหัว ถ้วยนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีผงขมิ้นชัน อันนี้ไม่ใส่ก็ได้ เกลือ พริกไทยป่น แล้วก็มีซุปก้อนเห็ดหอมสักครึ่งก้อนนะคะ แล้วก็พริกป่นเกาหลีอีกนิดหน่อยจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ ปริมาณเราใช้หนึ่งกล่องก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ แล้วก็น้ำเปล่าอีกนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของของเหลวถ้าเพื่อนๆชอบแบบข้นๆ เราลดปริมาณลงได้นะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันก็ได้ค่ะ แล้วก็สูตรนี้เราจะทำในเครื่องปั่นร้อนเย็นนะ ไม่จำเป็นต้องเอาไปต้มนะคะ ทำในเครื่องปั่นเสร็จเลยในขั้นตอนเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นร้อนเย็นให้เพื่อนๆเอาทุกอย่างเนี่ยไปต้มให้เปื่อยแล้วค่อยนำไปปั่นอีกทีค่ะ เครื่องปั่นตัวนี้เป็นเครื่องปั่น Alectric Plus นะคะเพื่อนๆ เราใช้ฟังก์ชันทำซุปนะคะ แค่เลือกฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเครื่องมันจะทำงานให้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำงานเขาก็จะต้มไปด้วย แล้วก็จะมีช่วงที่ปั่นไปด้วยนะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาหลายนาทีอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันได้ที่มันสุกมันมีกลิ่นหอมแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้เวลาหมดนะคะ แล้วก็กดหยุดได้เลย เราทำใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันโอเคมันสุกแล้วเนาะ เราก็จะปิดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เวลาที่มันขึ้นหน้าจอนี้หมดเนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเครื่องปั่นตัวนี้ก็ดูที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ ส่งกลิ่นมาก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆกลิ่นหอมมากๆค่ะ ถ้าเราปั่นเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วอย่าลืมชิมก่อนนะคะ ถ้าขาดเหลือรสชาติไหนก็เติมนะคะ แล้วค่อยคนให้เข้ากัน แล้วค่อยนำไปเทใส่ชามหรือว่าใส่แก้วใส่ถ้วยค่ะ ก่อนทานก็จะตกแต่งด้วยพริกป่นเกาหลีอีกนิดหน่อยนะคะ มันไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่เนาะ ก็ใส่เยอะได้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ผักชีซอยค่ะ ถ้าไม่มีก็อาจจะเปลี่ยนเป็นต้นหอมซอยก็ได้ และอีกหนึ่งอย่างที่เราแนะนำนั่นก็คือเมล็ดฟักทองอบค่ะ มันจะทำให้มีความกรุบกรอบ เวลาทานเพื่อนๆสามารถเอาขนมปังลงไปจิ้มก็ได้นะคะ ก็ค่อนข้างเข้ากันดี หรือว่าใครจะทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ยิ่งอากาศเย็นๆนี่เหมาะมากๆ ลองไปทำดูค่ะ